ห้องน้ำพูดว่ายังไงได้บ้าง เดี๋ยววันนี้ครูกายจะมาอธิบายครับคำที่หนึ่งเนาะคือคำว่า洗手间ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำนะ มันคือห้องน้ำในบ้านในร้านค้า ร้านอาหารซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าจะเป็นคอนโดประมาณนี้นะครับ คือที่อยู่ในตัวอาคารนะครับ จะเรียกว่า洗手间ซึ่งแน่นอนครับ นักเรียนได้ยินกันบ่อยแน่นอน ถัดมาเนาะคำว่า卫生间ตัวเนี้ย卫生间อ่ะมันเหมือนกับ洗手间เป๊ะๆเลย แต่บางที่มันจะแตกต่างกันตรงที่มีซิงค์น้ำที่ล้างมือกับไม่มีซิงค์น้ำที่ล้างมือคำว่า厕所หลายคนจะบอกว่า厕所เป็นภาษาที่แบบชาวบ้านพูดกันใช่ไหมเขา厕所แต่จริงๆแล้วนะ厕所คือห้องน้ำที่อยู่นอกตัวอาคารบ้าน แยกออกจากตัวอาคารบ้าน อย่างเช่นบ้านเราตรงนี้ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เราต้องเดินออกไปนอกบ้าน เพื่อไปเข้าห้องน้ำอย่างนี้เขาจะเรียกว่า厕所ครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือคำว่า公厕公厕ตัวนี้เป็นห้องน้ำในที่สาธารณะสวนสัตว์ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เราไปเที่ยวต่างๆ จะเรียกว่า公厕ทั้งเก็บเงินแล้วก็ไม่เก็บเงินนะครับ